ในในขณะที่ตาเห็นหูได้ยินแต่ว่าเราไม่คิดอะไรเนี่ยถือว่าเป็นจิตชนิดไหนครับ
หมายว่าว่าหมายที่ว่าอย่างนั้น
ในขณะที่ตาเราเห็นเนี่ยแล้วก็หูก็ได้ยินแต่เราไม่คิดอะไรเลยในสิ่งที่เราพบและได้ยินมันถือว่าเป็น
เอามันก็เป็นจิตที่ยังยังไม่คิดไง จิตที่ไม่ได้คิดจิตที่ ที่เหมือนกับไม่ได้รับอารมณ์ หรือว่าอารมณ์นั้นไม่มีความหมายพอที่จะทำให้จิตคิด โดยโดยมากก็เป็นอยู่อย่างนั้น เพราะอารมณ์นั้นไม่ไม่มีความ ดึงดูดหรือไม่มีอำนาจพอที่จะทำให้จิตคิด เช่นเรานั่งอยู่เราลืมตาอยู่เราก็เห็นทุกอย่างแต่มันก็ไม่ได้คิดอะไร เว้นว่าแต่สิ่งนั้นมันจะมีความหมายมีอารมณ์ทำให้เราต้องคิด เสียงก็เหมือนกันเราก็ได้ยินเสียงนี่เสียงกิ๊ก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 ของแมลงร้องนี่เราก็ไม่มีความไม่มีความคิด เกี่ยวกับเสียงนั้นเพราะมันไม่มีความหมายไม่มีค่าไม่มีน้ำหนักพอที่จะให้เราไปสนใจไปคิด มันก็เหมือนกับไม่มีผัสสะ หรือผัสสะก็เป็นผัสสะหยุด ไม่เดินไป นั่นไม่ไม่ไม่มีความหมาย ไม่มีอำนาจแก่จิต เป็นผัสสะด้วน มันต้องมีจิตไปสนใจ ไปรับเอาความหมายไปรับเอาคุณค่า เหมือนกับสุนัขได้ยินดนตรีนี่ก็เลิกกัน แต่คนได้ยินดนตรีนี่ มันไปตามความหมายแห่งดนตรี
สิ่งที่เราต้องเรียนนี่ทำให้ทราบถึงความว่างเปล่าใช่ไหมครับ สิ่งที่เราต้องเรียนรู้
ต้องเห็นต้องเรียน
ต้องเรียน
ต้องเรียน ทำไม
ทำให้ทราบถึงความว่างเปล่า
ว่างเปล่าเลย
ว่างเปล่าไม่ไม่สามารถ ยึดถือได้
อ๋อคือทุกสิ่ง ไม่ต้องไปไปไปยึดถือเอามาเป็นของเรา แต่ถ้ามันไม่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราทำให้เป็นทุกข์ จิตเป็นทุกข์ก็จัดการกับมันให้ถูกต้องอย่าให้เป็นทุกข์ แม้จะเกิดความสุขขึ้น ความไม่ทุกข์ ก็อย่าถึงกับยึดถือเอาเป็นความสุขของเรา
มันต้องเป็นสุญญตาเด็ดขาดหรือเปล่าครับ
นะ
จะต้องเป็นสุญญตาเด็ดขาดหรือเปล่าครับถึงจะเกิดความสุข
สุญญตาก็แปลความว่าง จิตมีความว่างจากความยึดถือแล้วกัน
ต้องเด็ดขาดหรือเปล่าครับ
อ้าว ถ้ายึดถือเท่าไรก็เป็นความทุกข์เท่านั้น คือว่ายึดไปคิดนึกเกี่ยวข้องด้วยก็ได้แต่อย่ายึดถือ ทำงานอยู่คิดนึกอยู่ทำการงานอยู่ จิตส่วนที่คิดนึกเป็นเราเป็นของเราอย่าให้มี มีแต่จิตที่ทำงานไปตามสติปัญญาล้วนๆอย่าให้มันเกิดความหมาย เป็น เป็นตัวตนเป็นของตน ในในในรูปที่ว่าจะได้จะเสียจะแพ้จะชนะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคิดว่าจะได้ถ้าคิดว่าจะเสียหรือจะแพ้นี่มันเป็นตัวตน อย่างว่าเล่นฟุตบอลนี่อยากจะนักเตะทุกคนไม่คำนึงถึงเรื่องแพ้ชนะ คำนึงแต่เตะให้ดีที่สุดเท่านั้น ถ้าไปคำนึงถึงไอ้แพ้ชนะอยู่ในใจแล้วมันฟุ้งซ่าน แล้วมันทำไม่ได้ดีแล้วมันก็ยากนะเพราะว่า ไอ้กองเชียร์คนคนดูมันก็ หวังใจชนะอยู่เหมือนกันเราก็เป็นห่วงว่าถ้าเราแพ้พวกนั้นมันก็จะด่าเรานี่อย่างนี้คือมีความรู้สึกเป็นตัวตนเข้าไปอยู่ในใจ มันก็เล่นได้ไม่ดีแล้วมันต้องลืมหมดลืมทั้งโลกไม่มีอะไรมีแต่ลูกบอลกับเตะกับขาเท่านั้นแล้วก็เตะให้มันดีที่สุด คนจะมาดูอยู่หรือเมียจะมายืนดูอยู่ก็ไม่ต้องสนใจ อย่างนี้เรียกว่าทำไปด้วยจิตว่าง จากความหมายแห่งตัวตน จะทำได้ดีและจะไม่มีความทุกข์
หมายถึงการรวมเป็นหนึ่งกับสิ่งนั้น การทำงาน หมายถึงการรวมเป็นสิ่งเดียวกับสิ่งนั้นหรือเปล่า หรือการ
งานคือสิ่งที่เราจะต้องทำ
จดจ่อ
เรามีความรู้ว่าทำอย่างไร แล้วก็ทำไปด้วยความรู้นั่นแหละอย่าทำด้วยความอยากความหวัง ซึ่งมันจะเป็นตัวตนขึ้นมา อย่าทำด้วยความรู้มีกู้อยากต้องการทำทำให้ได้ทำให้ชนะอย่างนี้เรียกว่าไม่ว่าง ไม่มีความรู้สึกเช่นนั้นมีแต่ความรู้สึกสติสัมปชัญญะว่าทำดีที่สุดทำสุดฝีไม้ลายมือนั่นคือทำอย่างไร อย่าไปพะวงถึงว่าจะได้หรือไม่ได้จะแพ้หรือจะชนะหรืออย่าไปพะวง ไอ้นั่นคือความหมายแห่งตัวตน ความหมายแห่งตัวตนที่นั้นต้องไม่มี จึงจะเรียกว่าทำด้วยจิตว่าง